ซุปเปอร์ตีนไก่ จะแดกตีนกูหรือจะแดกตีนไก่ฮะ สวัสดีค่ะวันนี้ครัวนมโตจะมาทำซุปเปอร์ตีนไก่นะคะรสชาติแซ่บๆนะคะวัตถุดิบที่จะต้องเตรียมก็อย่าลืมตีนไก่อันนี้อันดับหนึ่งเลยพริกขี้หนู อยู่ในครก ผักชีฝรั่งมะนาวเป็นแง่เป็นแง่ท่าจับครกจับสาก ตำตำให้ละเอียดเลย ตำแต่กินเท่าไหนก็แล้วแล้วแต่รสปากใครรสปากมันนะคะทีนี้เราตัดภาพมาที่การต้มตีนไก่นะคะเราตั้งไฟไว้นานพอสมควรแล้วสิบห้านาทีใส่ซีอิ๊วขาวตามด้วยซอสภูเขาทอง จะกินรสไหนก็ตามแต่เจ้าของเลยนะคะใส่ซีอิ๊วดำตามลงไป อันนี้ก็เป็นซอสหอยนางรมนะคะใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเลยคนเละคนเละคนเละ <laughs> ใส่รสดีเข้าไปด้วยนะคะ น้ำตาลตัดไปเลยสองช้อน ใครจะกินรสไหนก็แล้วแต่คุณนะฉันจะกินรสนี้แดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็เทให้หมาแดกแม่งไปเลย <laughs> อันนี้หน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้แหละ ต้มให้เปื่อยไปเลยนะคะ สักครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีอะไรก็ว่าไปจะเอาไฟแรงไฟเบาแล้วแต่คุณนะนะคะทำกินเองในบ้านไม่ได้ถือสาไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ นี่ออกมามันก็จะเป็นหน้าอย่างนี้แหละหน้าตาเป็นอย่างนี้ไม่รู้อร่อยหรือเปล่า <laughs> ทีนี้เราปรุงนอกหม้อนะคะเราใส่พริกที่ตำเอาไว้ผักชีฝรั่ง ผักชีฝรั่งนะคะใส่เข้าไปเลย ทีนี้ นะคะเราจะบีบมะนาวคนปรุงนอกหม้ออยู่ในถ้วยนี้แหละนะคะ บีบมะนาวไปเลยจะเอาเปรี้ยวเท่าไหร่อะไรยังไงก็แล้วแต่คุณเลยนะคะ บีบเข้าไปเราใส่ไปลูกกว่าๆได้มั้ง ถ้าจำไม่ผิด ตักไปเนี่ยนะคะที่ไปเปื่อยเลยนะคะลงเข้าไป นะคะแล้วก็คนมันนอกหม้อปรุงนอกหม้ออย่างนี้แหละค่ะ น้ำลายไหลกำลังแห้งๆเราอยู่เลยเนี่ยเป็นไงหน้าตาโอเคนะ ทำตามก็ได้นะจ๊ะ